3 เหตุผลทำไมลูกค้าหลายคนใช้เจสสิก้าแล้วกลับมาซื้อซ้ำ เหตุผลแรกเลยนะคะเจสสิก้าเป็นสินค้าที่เห็นผลลัพธ์ไว ให้ผลลัพธ์จริงตั้งแต่คืนแรกที่ใช้ คือเรื่องของความชุ่มชื่นค่ะ ลูกค้าที่ใช้เจสสิก้ารับรู้ผลลัพธ์นี้ได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ว่า 1 คืนที่ใช้เจสสิก้าให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้าจริง และเมื่อใช้ 3-7 วัน ผิวจะนุ่มชุ่มชื่น อิ่มน้ำฉ่ำวาว อย่างเห็นได้ชัด และยิ่งใช้ต่อเนื่อง 7-14 วัน จะเห็นความกระจ่างใสอย่างชัดเจนเลยค่ะ เหตุผลข้อที่ 2 ค่ะ หลายคนอาจจะเคยกังวลใจว่าใช้ครีมที่ให้ผลลัพธ์ไวแล้วน่าจะพังหรือเปล่า เพราะมีสารอันตรายตกค้างทำร้ายผิวคุณ เจสสิก้าตอบโจทย์ปัญหานี้ให้กับลูกค้าอย่างดีเลยค่ะ เพราะไม่ว่าจะใช้ซ้ำต่อเนื่องกี่ชุด ไม่มีสารอันตรายตกค้างทำให้หน้าของคุณพังในระยะยาวค่ะ และนี่คือเหตุผลที่หลายคนใช้ซ้ำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำค่ะ เหตุผลข้อที่ 3 ค่ะ ด้วยผลลัพธ์ที่เห็นผลไว และให้ประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ counter brand แต่เจสสิก้าให้ราคาที่คุ้มค่ากว่า หลายคนจึงตัดสินใจง่ายมากค่ะ เพราะเคยใช้ counter brand ราคาหลักหมื่น กว่าจะได้ผลลัพธ์ แต่วันนี้คุณสามารถจ่ายได้ในราคาหลักพันค่ะ กระปุกละ 1,690 บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ถ้าคุณซื้อเป็นเซ็ตครบชุด ทั้งเซรั่มและ night cream รับราคาพิเศษไปเลยค่ะ เพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้น ยังค่ะ ยังไม่พอเพียงเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณซื้อ 2 ชุด จะได้ราคาที่คุ้มค่าและพิเศษสุดๆ เหลือเพียงแค่ 5,560 บาทค่ะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ทั้งเห็นผลลัพธ์เร็ว ให้ผลลัพธ์ไว ใช้ซ้ำยังไง ก็ไม่เกิดอันตรายสารตกค้างให้ผิวคุณพัง แถมราคายังจับต้องได้ง่าย ด้วยเหตุผลแค่นี้เพียงพอไหมคะ ที่จะทำให้คุณตัดสินใจได้เลยตอนนี้ ถ้าคุณรู้แล้วว่านี่คือครีมที่ให้ผลลัพธ์คุ้มค่า กับราคาที่คุณจะจ่าย รีบ inbox มาได้เลยค่ะ ที่เพจนี้หรือ Line @kruaom1 หรือทักไปที่ตัวแทนจำหน่าย ทั่วโลกใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ